มันก็ลงตามบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย เออ เห็นรูปแบบน่ารักดีเขาก็เลยขอลง
แล้วมันบรรยากาศไหนครับที่ลง
ก็บรรยากาศเดินเล่น
เออ
ก็มีส่งมาให้เบลดูค่ะ แต่ว่าเบลก็เบลก็ไม่ได้อะไรค่ะ แต่แค่ที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่ ที่จริงก็คือแบบวันนั้นคือนอนไปแล้วก็มารู้ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เซอร์ไพรส์อยู่ค่ะพอเห็น feedback ก็เหมือนเขาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าทำไมถึงมีคนเหมือนสนใจเรื่องนี้ขนาดนี้ก็อยู่ไทยเยอะขึ้นค่ะ
แต่เพราะเราหรือเปล่า
ก็อาจจะหรือเปล่า
โอ้
ก็ได้เจอค่ะ คุณแม่คุณพ่อก็น่ารักค่ะ น้องสาวก็น่ารัก ก็ก็น่ารักทุกๆคนเลยแบบเออแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเบลเบลไม่ได้รู้สึกเกรงอะค่ะที่แบบไปเจอทางครอบครัวค่ะ
ล่าสุดไปทำบุญที่พิษณุโลกเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็
องค์ใหญ่มาก
ยอดเยอะมากเลย
ปิดทองพระนางพญาองค์ใหญ่ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนที่ร่วมบุญนะคะ แล้วก็ที่ทุกคนร่วมอนุโมทนาด้วยค่ะ ก็เป็นโอกาสดีมากๆ เพราะว่าเบลไม่เคยไปพิษณุโลกเลย คือถ่ายละครมาสองเรื่องพูดถึงมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยแบบไปเยือนจริงๆค่ะ คราวนี้ก็คือแม่การะเกดได้กลับไปตอบแทนชาวพิษณุโลกแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างพอได้ไปไปปิดทองพระยา
ค่ะ ก็บรรยากาศอบอุ่นมากเลยค่ะ แล้วก็แฟนๆ ก็คือมามาร่วมบุญกันเยอะมากเลย รู้สึกแบบอิ่มบุญอิ่มใจอะค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้ยังต้องเดินสายทำบุญอยู่ตลอดเลยนะ
คือเป็นจังหวะที่มาต่อๆกันค่ะ คือเป็นบุญที่ได้มาแบบเหมือนไล่เลี่ยกันหมดเลย รวมถึงเอ่อจากพิษณุโลกวันรุ่งขึ้นก็ไปลำพูนค่ะ ก็ไปเรื่องของเครื่องมือการแพทย์ให้โรงพยาบาลลำพูนค่ะ กับวัดป่าวัดสันป่ายางหลวงค่ะ ก็สองวันติดเลยค่ะสำหรับผ้าป่าค่ะ
ว่าแวะไปเยี่ยมน้องออฟ
ใช่ค่ะ คือเอ่อคุณแม่น้องออฟติดต่อมาว่า คือพอดีน้องออฟเข้าโรงพยาบาลพอดี แล้วเป็นโรงพยาบาลลำพูน ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เราก็คือทำบุญผ้าป่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ ดูเรื่องของเวลาอะไรต่างๆ แล้วแบบเออพอมีเวลาได้ไปเยี่ยมน้องก็ก็เลยได้ไปค่ะ ก็ไปให้กำลังใจทั้งน้องแล้วก็คุณแม่ น้องจะบอกว่าแบบเหมือนจิตใจเขาเข้มแข็งมากๆเลยอะค่ะ แต่คุณแม่ก็บอกว่าเออยังไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะ ผ่านเวลาไปแบบประมาณสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องกับคุณแม่กันเยอะๆค่ะ
แม่ว่าเป็นไงบ้างคะได้พูดคุยกับคุณแม่ว่าน้องสภาพ
ก็พูดคุยกันนานค่ะ คือเอ่อด้วยความที่น้องต้องผ่าตัดสมองจะทำให้อีกซีกหนึ่งอะค่ะ คือเขาเขาจะไม่ค่อยมีแรงก็ต้องกายภาพอยู่เรื่อยๆ ก็หวังว่าแบบเออจะดีขึ้นในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยกำลังใจของน้องที่ดีมากรวมถึงคุณแม่ที่ก็กำลังใจดีมาก คุณแม่ก็เออเนี่ยแม่ก็คือต้องมาดูแลน้องเต็มตัว เออไม่มีเวลาแบบออกไปทำงานก็ต้องไลฟ์ขายของอยู่ข้างเตียงอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ใครที่อยากช่วยน้องก็อุดหนุนได้
อ่ะเบลล่าอย่างตอนไปทำบุญก็หลวงพี่ก็แซวว่าจะได้เปลี่ยนนามสกุล
เออ
<chuckles>
มันยังไง
อันนั้นเป็นจังหวะที่เบลอะ <chuckles> ไม่ได้ฟังพอดีเลยค่ะ คือเบลกำลังนัดแนะกับแบบเหมือนทีมแฟนคลับว่าเออเนี่ยอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ยินแล้วพอพี่เขาบอกสาธุสิเบลก็ยกมือขึ้นมาโดยที่แบบอะไรนะคะพี่อะไรอย่างเงี้ยเบลก็ถามพี่เขาค่ะก็ก็คาดว่าน่าจะแบบเหมือนแซวแบบว่าขำๆค่ะเพื่อ
พอได้ยินพอพอพูด
ให้ได้เสียงกรี๊ดค่ะ
พอหลวงพ่อพูดนามสกุลออกมาปุ๊บ
เบลก็แบบว้าย
ขนลุก
ตกใจค่ะ ไม่คิดว่าแบบท่านจะพูดค่ะ
มันก็กลายเป็นคลิป viral ที่หลายๆคนแบบว่าแชร์กันในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ๆ แต่จะบอกว่าแบบ เออ ไม่ได้ ไม่ได้รู้ ไม่ได้ฟังอยู่เลยค่ะ ตอนที่แบบท่านพูดค่ะ
หรือ หรือหลวงพ่อรู้เห็นอนาคตหลวงพ่อดูดวงอยู่หรือเปล่า
ดวงหรือเปล่าคะเป็นแบบว่าพื้นดวงของเรา
เออ
โอ้ ตายแล้ว ไปเบอร์นั้นเลย อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เออ แล้วหลังจากนั้นได้ เบลล่ากับแม่ได้ได้คุยกับหลวงพ่อไหมว่าเอ้ยทำไมพูด
แซว
นามสกุลนี้ออกมา
อ๋อไม่ไม่ค่ะ ไม่ ไม่ได้พูดค่ะ ก็เชื่อว่าเป็นการแบบเหมือนแซวเพื่อ เพื่อ ใช่ เพื่อแบบสร้างบรรยากาศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่แฟนๆเขาก็กรี๊ดกรี๊ดตามเลย
เขิน
<chuckles>
นะ
ค่ะ เราก็เลยงงไง เราก็ตกใจว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าทั้งเบลทั้งแม่ คือเป็นจังหวะที่กำลังไม่ได้ฟังท่านอยู่พอดี อย่างเงี้ยค่ะอืม
เขินไหมคะช่วงนี้ไปไหนมาไหนคนก็จะถามเรื่องความรักแซวเรื่องความรักตลอด
<chuckles> ก็คนก็ให้กำลังใจค่อนข้างเยอะค่ะ อะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่กระจกที่ลงมาก็
รูปในกระจกก็เลิศอยู่นะ
หวานนะคะทุกคน
อ๋อ ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการเปิดแบบทางการแม้จะอยู่ในกระจกเราก็แบบชื่นใจ
อ๋อ ก็ เอ่อ ก็ความจริงแล้วมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไร มันก็ลงตามบรรยากาศ อะไรอย่างเงี้ย เออ เห็นรูปแบบน่ารักดีเขาก็เลยขอลง
แล้วมันบรรยากาศไหนล่ะที่ลง
ก็บรรยากาศเดินเล่น
เออ
ค่ะ <chuckles>
เช็คภาพก่อน
ได้ได้เช็คภาพ
อะไรนะ
ได้เช็คภาพก่อนเขาเขาต้องบอกเราก่อนนะคะว่าจะลงรูปคู่แล้วนะ
ก่อนลงไหม
อ๋อ ก็ ก็มีส่งมาให้เบลดูค่ะ แต่ว่าเบลก็ เบลก็ไม่ได้อะไรค่ะ แต่แค่ที่ไม่รู้ ก็คือไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่ ที่จริงก็คือแบบวันนั้นคือนอนไปแล้ว ก็มารู้ตอนเช้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เซอร์ไพรส์อยู่ค่ะ
ผ่านการแอป ผ่านการ approve จากเราแล้ว
คือเบลไม่ได้แบบเชิงว่า approve ค่ะ แต่ว่าเขาก็คือส่งมาให้ว่า เออ แบบเซตนี้ เออ ดูโอเคเนาะ อะไรอย่างงี้
เขาบอกว่าจะลงใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเขา แพลน ว่าจะลงค่ะ
อย่างของเราจะมีลงบ้างไหมคะ
เป็นการเปิดตัวนี่คือแบบพูดแบบนี้เลยได้ไหมคะ
ก็แค่ลงรูปเองทุกคน
แล้วแล้วที่ส่งส่งมาให้ดูมีรูปชัดๆกว่านี้อีกไหมคะ
ไม่มี
เอ้ย
อันนี้ชัดสุด ๆ แล้ว <chuckles>
หรือเบลจะลงเองไหมคะ
อุ๊ย เออ รอดูตามแบบจังหวะที่เหมาะสมแล้วกัน
ชัดสุดๆนี่คือรูปหรือว่าสถานะคะ
รูปค่ะ รูปค่ะ แซวเก่ง <chuckles>
รอแซวอยู่เนาะ
อืม
เออ
เพราะว่าคนคือฮานะได้เห็นแบบเอ่อ
ค่ะ
feedback ในโซเชียลไหม
เห็นอยู่บ้างค่ะ ก็ไม่คิดว่า โอ้ รูปเบลอ ๆ จะมีคน <chuckles> ให้การสนใจขนาดนี้ค่ะ
เออ รูปเบอร์เบอร์แต่สถานะไม่เบอร์เลยนะ
ไม่ได้ลงรูปแรกด้วยนะ เอาละ
ว่าไป แซวเวอร์
แต่แต่ก็ยัง cheer up อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะวิว
ค่ะ ก็ ก็ขอบคุณแฟน ๆ แหละค่ะ สำหรับกำลังใจกับทุก ๆ เรื่องค่ะ รวมถึงเรื่องนี้ที่แบบเหมือนแฟน ๆ ก็คือรอติดตามแบบสุด ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
แล้วแล้วหลังจากที่แม่บอกว่าไฟเขียวกลางวงสัมภาษณ์อะคุณวิวเขาว่าไงบ้าง
ก็ขำ ๆ ค่ะ คือไม่คิดว่าแบบคุณแม่จะตอบไป เพราะคุณแม่เขาค่อนข้างตื่นเต้นไงคะ แล้วเขาก็กลัวแบบถามมาแล้วเขาไม่ตอบ เดี๋ยวดูน่าเกลียดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ ตอนแรกคุณแม่ก็กังวลว่า แม่แบบทำ พูดอะไรผิดไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณเขาได้ฟังสัมภาษณ์แม่ไหม
ก็ได้ฟังค่ะ ได้ฟัง เพราะเบล เบลเป็นคนบอกเองค่ะว่า เออ เนี่ยมันมีแบบสัมภาษณ์นะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาว่าไงบ้างคะคุณแม่บอก เกือบแล้วนะอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่ายังไงค่ะ ก็แบบ เออ ก็หัวเราะค่ะ แบบเออ
แล้ว
คุณแม่น่ารัก อะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนอย่างตอนบอกเรียกเรียกคุณหรือว่าเรียกตัวเองหรืออะไรยังไง
อุ๊ย <chuckles> นี่มันจะ detail ไปแล้วคุณน้า คุณน้า เก็บไว้ให้รู้กันสองคน
โอ้
เรียกคุณ
แล้วเขาแล้วเขา
ไม่ใช่ <chuckles>
แล้วเขารู้ไหมว่าแฟนคลับคนทั้งประเทศแบบ cheer up หรืออะไรยังไงอะไร
เชียร์
ก็พอทราบค่ะ
อย่างเงี้ย
พอเห็น feedback ก็เหมือนเขาก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าทำไมถึงมีคนเหมือนสนใจเรื่องนี้ขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือยอดไอจีก็คือพุ่งเลย
อืม ใช่ พุ่งกระฉูดเลยค่ะ
เขาต้องบอกว่าเตรียมตัวอะไรไหมคะแบบว่ากดดันไหมหรือว่าแบบว่าเขาปล่อยตามสบาย
คือก็เขาเรียกว่าอะไร มันเหมือน เอ่อ ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่า feedback ที่ ที่เข้าไปแบบมีเยอะมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เบลก็บอกว่า เออ ก็ ก็ทำตัวปกติไปนั่นแหละอืม
จะมีโอกาสได้เห็นตัวเขาเป็นๆกับตาเนื้อพวกพี่บ้างไหมคะ
<chuckles> เห็นจากไหนดีแม่
เออ
เราไปวัดอีก
เออ
ยังไม่มี เอ่อ ยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไร อีแบบ งานบุญหน้าค่ะ อืม รอไปก่อน รอไปก่อน
เรา เรารูปชัดๆจะได้เห็นกันอีกเมื่อไหร่
อันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ขอดูก่อนละกันนะ
แล้วรอบนี้ต้องเป็นเบลลงแล้วหรือเปล่าเพราะเขาลงไปแล้ว
แต่
อุ๊ย ไม่ทราบ ไม่รู้เหมือนกันค่ะอาจจะเก็บไว้ดูเองก็ได้
แต่มีในสต็อกเนาะมีในสต็อกใช่ไหมคะ มีรูปในสต็อกไม่บอก
เก็บไว้ดู
แล้วช่วงนี้เขาอยู่ไทยมากขึ้นไหมครับเพราะว่าแบบก่อนหน้านี้เหมือนเขาจะทำงานต่างประเทศเป็นหลัก
ค่ะ ก็อยู่ไทยเยอะขึ้นค่ะ
เป็นเพราะเราหรือเปล่า
ก็อาจจะหรือเปล่า
โอ้
ไม่ใช่ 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 คือ คือเหมือนด้วย ด้วย ด้วยงานเขาแบบเหมือนค่อนข้างปรับ เอ่อ มาให้ไม่ต้องเดินทางเยอะมากแล้ว ก็เลยมีโอกาสได้อยู่ไทยเยอะขึ้นได้เจอกัน
หรือเขาจัดตารางงานเพื่อเรา
อันนี้ต้องไปรอถามเองแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อพี่จะได้ถามใช่ไหม
จะมีโอกาสได้ถามใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ <laughs> ค่ะ
<laughs>
อย่างถ้าสมมติคนถามเรื่องสถานะนะคะเบลจะยังไงดีณตอนนี้
เออ
เบลว่าก็อย่างที่แบบเบลบอกไปนั่นแหละค่ะ คือแบบมันก็ไม่ได้ต้องแบบรีบร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่คนก็มองว่าเป็นว่าที่สะใภ้หมื่นล้านแล้วนะ
อ๋อ ก็ขอบคุณสำหรับทุก ทุกกำลังใจแล้วกันค่ะ ค่ะ
เอาเอาจริงพอมีคน
ก็รอดูไป
cheer up มากคืออันคนเชียร์ทั้งประเทศอ่ะแล้วรวมถึงคนที่สนิทของเขาก็แบบเข้ามา confirm การันตีว่าเอ้ยดีจริงอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบมั่นใจขึ้นหรือว่าไป
เบลว่าอย่างที่คุณแม่เบลบอกเลยมันเป็นเรื่องของเวลามากกว่า คือแบบช่วงนี้ก็มันก็ยังเป็นเรื่อง เรื่องที่แบบเรายังต้องเรียนรู้กันแบบหลาย ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันต้องใช้เวลาในการแบบเหมือนทำความรู้จักกันทำความเข้าใจกันอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะค่ะ
นี่พวกพี่ก็รอแล้วก็แฟนๆก็รอให้สิ่งที่หลวงพ่อพูดเป็นจริง
เนาะ
สาธุ
ศาสตร์
ค่ะ ก็ขอบคุณทุก
เออ
ๆ คนค่ะที่ให้การ เอ่อ สนใจค่ะ
แล้วครอบครัวทางครอบครัวเบลเบลได้เจอกันบ้างไหม
ก็ได้เจอค่ะ อือฮึ
บ้าง เจ้าของคุณแม่กรี๊ดเบลอยู่นี่
ก็ อ๋อ ก็คุณแม่คุณพ่อก็น่ารักค่ะ น้องสาวก็น่ารัก ก็ ก็น่ารักทุก ๆ คนเลยแบบ เอ่อ แบบ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเบล ม เบลไม่ได้รู้สึกเกร็งอะค่ะ ที่แบบไปเจอทางครอบครัวค่ะ
เหมือนไฟเขียวทั้งสองบ้านเลย
ก็ไม่ต้องมีสีอะไรแล้วแหละไม่ใช่
เออ
หมายถึงว่าแบบก็สบาย ๆ แหละ อืม
เบลพี่ถามเรื่องหนึ่งได้ไหมคือตอนที่เป็นคลิปที่เปิดตัวใช่ไหมแล้วเหมือนมีที่เห็นโชว์รอยสักกุหลาบอะที่มันมีชาวเน็ตก็มโนว่าเป็นพันเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจริงไหม
อันนี้เอาจริง ๆ ว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอืม
ก็คือตัวเราก็ไม่ได้รู้ว่าแบบเขามันเป็นรอยสักนั้น
เอาเป็นว่าตัวเขาตัวเขาอะไม่รู้ เขาแค่เหมือน เหมือนชอบอันนี
ชอบลาย้นี้อืมเพราะว่าชาวเน็ตก็หากันไป
ใช่ค่ะ อืม ซึ่งก็ทำมาก่อนที่แบบรู้จักกัน
อ๋อ
อืม
โอเค
ค่ะ
โอเคไหมคะขอบคุณเบลล่า
ขอบคุณค่ะ